สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม และผม
Ophu vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
และนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำนะครับ เป็นรายการของคนที่ไม่อยากจะทำอะไร คิดอะไรไม่ได้ แต่ก็ต้องทำอยู่ดี อ๋อไม่ใช่ ก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่ดีๆก็หยุดอัพคลิปไปซะงั้น แต่ถ้าใครตามเพจและทวิตเตอร์อาจจะพอรู้สาเหตุใช่ไหมครับ ว่าทำไมถึงไม่ได้อัพคลิป ใครที่ยังไม่ติดตาม ก็สามารถไปติดตามได้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของพวกเรา ตอนนี้พวกเราอยากทำอะไรก็ทำกำลังอยู่ในช่วงพีคก่อนเรียนจบครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งเรียน โปรเจกต์จบ ฝึกงานกำลังถาโถมเข้ามาใส่ ดังนั้น อาจจะอัพคลิปไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับผม หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปกันมานาน กลับมาครั้งนี้ ผมก็ขออัปเดตข้อมูลเกมโปรดกันหน่อยแล้วกัน แต่จริงๆแล้ว เกมค่อนข้างจะนานพอสมควร ไม่รู้ว่าเปลี่ยนใจอยากฟังเกมอื่นกันแล้วหรือยัง ถ้าใครมีอะไรน่าสนใจ อยากให้พวกเรานั้นนำมาทำคลิป ก็เสนอกันมาได้ครับ ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ โอเค หลังจากที่ทักทายกันมานานพอสมควร เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ทุกคนยังจำ W.D.gaster ที่เราเคยพูดเอาไว้ในคลิปที่สี่ได้ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องห้องลับที่มีชื่อว่า room สองหกสี่ หรือห้อง สองหกสี่ ห้องนี้เราจะสามารถเจอได้ก็ต่อเมื่อเราไปแก้ไฟล์เซฟหรือเปิด Debug Mode แต่เอาเข้าจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นห้องดีไหม เพราะว่าเราไม่ได้เจอห้องนี้ได้บนแมป แต่เกิดจากการเปิดเกมหลังจากแก้ไฟล์ ภาพจะตัดเข้ามาเป็นจอมืด แล้วฟอนต์วิงดิ้งก็จะปรากฏออกมาเหมือนกำลังจะบอกอะไรกับเราสักอย่าง ทุกคนคงไม่เข้าใจว่าเกมกำลังจะสื่ออะไรกับเราใช่ไหมครับ ในฟอนต์วิงดิ้งที่โผล่ขึ้นมานั้น เราสามารถแกะความหมายออกมาได้เป็นภาษาอังกฤษครับผม เรามาดูไปด้วยกันเลยดีกว่า บันทึกหมายเลขสิบเจ็ด ความมืดได้ปกคลุมมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่สามารถตรวจจับอานุภาพของแสงได้ การทดลองครั้งต่อไป ดูท่าจะน่าสนใจมาก แล้วทั้งสองคนล่ะ คิดว่ายังไง หลังจากที่ประโยคจบ จะกลายเป็นจอมืดดำสักพัก และเกมก็จะดับไป โดยไฟล์เสียงที่เล่นระหว่างที่ประโยคดังกล่าวขึ้นมา มีชื่อไฟล์เสียงว่า mus underscore smile ซึ่งถ้านำไฟล์เสียงดังกล่าวไปเร่งความเร็ว พันเปอร์เซ็นต์ และ reverse เสียง จะได้เป็นเสียงหัวเราะของมัฟเฟตหรือแมงมุมน้อยของเรานั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นความบังเอิญ หรือมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ก็ไม่มีใครทราบเช่นกันครับ ไม่แน่ว่าอาจมีพลังงาน หรือมวลสารอยู่ ก็เป็นได้ กลัวกันหรือเปล่าทุกคน อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีกันไปนะครับ เพราะเรายังมีอีกไฟล์เสียงหนึ่งมาฝากทุกคนกันครับ เดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนทุกคนเองนะครับ ไม่ต้องกลัวกันนะครับทุกคน เออไฟล์เสียงต่อไป จะเรียกว่าเป็นไฟล์ลับก็ว่าได้ เป็นไฟล์เสียงที่มีชื่อว่า abc underscore หนึ่งสองสาม underscore a ซึ่งเราจะสามารถหาเจอได้เพียงแค่ในโฟลเดอร์เกมเท่านั้นครับ เราลองมาฟังไฟล์ลับกันดูดีกว่าครับ
Hello, have some respect and don't spoil the game.
It's impossible to have mysteries nowadays.
Because of nosy people like you.
Please keep all of this between us.
If you post it online, I won't make any more secrets.
No one will be impressed.
It will be your fault.
เนื้อหาของไฟล์ที่เปิดเมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษครับ ซึ่งเป็นเสียงสังเคราะห์ ดังนั้นอาจจะฟังไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่ เนื้อความของเสียงพูดว่า สวัสดี ช่วยเคารพเกมโดยการไม่สปอยเนื้อหาด้วย สมัยนี้แทบจะมีอะไรที่เก็บเป็นความลับไม่ได้เลย พวกชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแบบเธอ ก็ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเราด้วย ถ้าเกิดเอาไปโพสต์ออนไลน์แล้วก็ ฉันจะไม่สร้างความลับให้เธออีก แล้วก็จะไม่มีใครประทับใจอีก ทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ และหลังจากไฟล์เสียงนี้ได้นำไปเผยแพร่ออนไลน์ไม่นาน เกม Undertale ก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง และไฟล์เสียงนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะครับผม เฮ้ยเฮ้ย นี่ไม่ใช่ความผิดของผมนะ ใครที่ชอบทวง Undertale นั่นละผิด ไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมแค่เป็นสื่อกลางเฉยๆ เฮ้ย มาทำอะไร
พบเป้าหมายแล้ว
ผมไม่ผิด
จับตัวได้
ผมไม่ผิด เป็นยังไงกันบ้างครับ กับไฟล์เสียงที่ได้ฟังไป ยังมีใครฟังถึงตรงนี้กันบ้างหรือเปล่า ใครที่กลัวผี เผลอเปิดตอนกลางคืน ไม่ต้องร้องไห้นะครับ เขาอยู่ข้างหลังคุณครับ Channel เรามี Twitter แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามกันอย่างใกล้ชิด ก็สามารถ follow กันได้ครับ และสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe Channel อยากทำอะไรก็ทำ และเพจ อยากทำอะไรก็ทำแล้วก็กดเลยครับ เพื่อไม่พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้โห ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว